800 EP เลยเหรอคะ คือถ้าแบบมันสามารถเป็น 800 EP ได้อะก็น่าสนใจนะ ไม่อยากให้จบเลยอะไม่อยากให้จบเลย อ่านไม่ทันค่ะแป๊บนึงนะ <gasps> ปลาหมึก อยากให้พาทีเคไปดำน้ำใช่ไหม คือตอนเนี้ยก็กำลังแบบอยากชวนน้องไปทะเลด้วยกันแบบไปพักผ่อนคลายเครียดเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือยังไม่มีเวลาเลยค่ะ ก็เลยยังไม่ได้แบบพาน้องไปเนาะ แต่ว่าถ้ามีเวลาก็อยากจะพาน้องไปเที่ยวเหมือนกันค่ะ Oh, I was just saying that last night that I said in the other app that I was gonna go pick TK up, but then somehow work kicks in. Yeah, it's like an urgent urgent work that I had to get it done, so I didn't go to pick TK up, but that's okay. I'll find time to make it up to her. And oh, I also said that I wanted to take TK to the beach somewhere, but we don't really have time right now, so I'll find some time to bring her there just to go relax and just spend time together, something like that. So and anyway, I'm so sorry for the reactions videos, but okay, I don't want to say it, but anyway, I'll try to get it out as soon as possible, guys. <laughs> มีคนขอเรื่องสองใช่ไหมคะอุ้ย ขอเรื่องสอง <laughs> ยังไงดีนะ <gasps> ไม่ก็อย่างที่บอกเรายังอยู่ในกระบวนการวางแผนความคิดค่ะว่าต่อไปจะเป็นยังไงจะยังไงเนาะแต่ก็ยังไม่ได้มีการเคาะหรืออะไรนะคะ แต่ก็แบบอยากอ่ะก็พูดตรงๆก็ยังก็อยู่ในกระบวนการความคิดค่ะ แบบเอ๊ะทำอะไรดีนะเป็นยังไงต่อดีนะอะไรเงี้ยก็ยังไงก็ต้องรอติดตามกันไปนะคะ Oh, and I was saying that so someone's asking if I have a new series yet. So I said that I'm still thinking about it. It's still in the process of thinking and deciding whether if I want to do this or that or anything. But yeah, please just stay tuned because, well, yeah, I please just stay tuned. So maybe we have a surprise or something. So เรื่องหน้าขอเหนือ TK ขอเหนือทีเค ก็เดี๋ยวเราก็จะเก็บไปคิดนะคะ ว่าจะยังไงนะคะ พี่เดชสวัสดีค่ะ อ่านไม่ทันทุกคน <laughs> อ่านไม่ทันค่ะ ทุกคนดูแบบ แต่ว่าตั้งแต่ที่เห็นมาก็คือตอนนี้มีเหนือทีเคเหนือทีเคเยอะมากๆเลยนะเนี่ยก็ความจริงก็น่าสนใจนะทุกคนแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแบบเป็นไปทางไหนได้ใช่ไหมคะ ยังไงก็เดี๋ยวจะขอแบบขอเวลาจริงๆ ไหนดูซิตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะ แล้วก็อ๋อเมื่อวานน่ะมีคนถามว่าชื่อของเด็กๆที่บ้าน ชื่อของลูกของเหนือชื่ออะไรใช่ไหม ตัวก็จะชื่อยูกินะคะ ที่เป็น Westie Terrier ชื่อยูกิ แล้วก็ปีใหม่นะคะ ชื่อเป็นชื่อของฮัสกี้ชื่อปีใหม่ ชื่อยูกิกับปีใหม่ เป็นลูกของเหนือเองนะคะ <laughs> ทุกคนถ้าใครทำงานอยู่หรือว่าเรียนอยู่ก็อย่าเพิ่งโดดมาดูไลฟ์ก็ได้นะคะ อันนี้ต้องขอโทษทุกคนด้วยเพราะว่าลืมตอนแรกนึกคือลืมวันลืมคืนแล้วอะแต่ว่าเมื่อกี้คือเบรกไงก็เลยโอเค ขึ้นมาไลฟ์คุยกับทุกคนนิดนึงละกัน แต่ว่าทุกคนอย่าเพิ่งแอบดูหรือโดดงานนะคะ เพราะว่าเรายังได้เจอกันอีกหลายรอบนะคะ อย่าเดี๋ยวโดนดุนะทุกคน TK isn't here today yet, guys. TK ยังไม่มานะคะ TK ไม่ว่าง แอบอยู่ <laughs> นอนอยู่ต้องตื่นเลยเหรอ ทุกคนพักผ่อนเยอะๆค่ะ ทำงานหรือเรียนก็อย่าหักโหมเกินไปนะ กินข้าวพักบ้าง คลายเครียดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย บ้างเนาะทำงานอยู่บ้านได้ พร้อมลาออกเลยเหรอ อย่าเพิ่งลาออกทุกคน เราจะต้องช่วยกันเก็บเงินนะคะ เดี๋ยวจะได้ไปซื้อบัตรดู EP 8 ได้นะคะ English, please.
I was just saying that if anyone is working or still in class, it's okay. I don't want you guys to get like in trouble to watch this live. So I was just saying that there are many more times in the future that we get to talk, so it's okay. I forgot that it's a working day. I forgot it's actually Thursday, right? Today's Thursday. And because I work every day, so I kind of forgot that the day just goes by so fast. คือแบบ พอแบบทำงานเยอะมากๆอะลืมวันลืมคืนจริงๆนะทุกคน แบบตื่นมาก็แบบเฮ้ย วันนี้วันอะไรนะ เอ้ยพฤหัสแล้วเหรอสักพักนึง <gasps> พรุ่งนี้ต้องส่งงานแล้วนี่นาอะไรแบบเนี้ย ก็เลยแบบว่า นั่นแหละ งงเล็กน้อยนะคะ ทุกคนอยากรู้ว่าแบบ ทุกคนตื่นเต้นไหมคะสำหรับวันอาทิตย์นี้ ที่เราจะได้ดู EP 8 ด้วยกันนะคะ ตื่นเต้นใช่ไหม เพราะว่าเหนือก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ แบบตื่นเต้นจริงๆนะ แบบว่า มันไม่อยากจะเชื่อเนาะเวลาผ่านไปไวมากเลยอะแบบ EP 8 แล้วทุกคนหนึ่ง EP สุดท้าย ก่อนที่เราจะ bye bye นะคะ แบบเร็วเกินอะทำใจไม่ได้ทำใจไม่ได้จริงๆขอ100 EP อยากไป เออ อยากมาก็ต้องตอนอยากมาก็มา อยากให้มา อยากให้มาทุกคนเลยค่ะ อยากเจอทุกคนแล้วจริงๆ ไม่อยากให้จบ ไม่อยากให้จบเหมือนกัน ก็อยากที่จะให้อยู่ไปเรื่อยๆเนาะ แบบอยู่แล้วมันก็มีความสุขดีอะแต่ว่าสุดท้ายงานเลี้ยงก็ต้องมี เรียกว่าอะไรนะ งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกราใช่ไหม คือ มานานยังครับ น่าจะมาประมาณสัก10 นาทีได้มั้งค่ะ ฮะ อ่านไม่ทันแล้วค่ะทุกคน Okay, sorry, I can't keep up with the comments, guys. I'm trying my best. อ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหอุ้ยอุ๊ยทุกคน ทุกคนใจเย็นๆนะทุกคน อุ้ยตายแล้วเอออ่านไม่ทัน แป๊บนึงนะ Oh my God, I can't keep up. I'm so sorry, guys. The comments is going too fast. เฮ้อ่าเอ่มยังไงดีอะเออไม่รู้จะอ่านอะไรเลยตอนเนี้ย <laughs> โอเค เห็นแวบๆ มีคนถามว่าเริ่มดำน้ำตอนอายุเท่าไหร่ใช่ไหมคะเหนือดำน้ำตอนเริ่มตอนประมาณปี 2อะค่ะตอนนั้นเป็นช่วงโควิด ก็เลยว่าง ก็ตอนนั้นก็เรียนเป็น work from เอ้ยไม่ใช่ work from home เป็นเรียนที่บ้านนะคะ เป็นออนไลน์ ก็เลยมีเวลาเล็กน้อยนะคะ ก็เลยเออมีเพื่อนชวนไปลองเรียนดูแล้วก็เอ้ยสนใจก็เลยลองไปเรียนสรุปว่าก็กลายเป็นอะไรที่เหนือรักมากๆเลยค่ะ I haven't eaten yet, guys. But please don't tell TK. I already have food prepared, but I will go eat it later. I will go eat it later. <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Oh, okay. So someone just asked if when did I started scuba diving? I started when I was in the second year of the university, which I can't, which is probably like, I don't know, like a few years ago. And yeah, I'm so happy that I decided to get into scuba diving because it became one of my favorite activities ever. Because since I love the sea, I love the activities there, I get to be underwater. So it's just super peaceful down there. And yeah, I feel so excited every time I get to go diving, but I don't have time right now. So yeah, I'm trying my best to find some time to go scuba diving. อ๋อส่วนตอนนี้เหมือนมีทุกคนถามเรื่องแบบ detail ต่างๆ ใช่ไหมคะสำหรับวันอาทิตย์ก็เดี๋ยวจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการจากทางค่ายนะคะจากทางบริษัทก็ยังไงเดี๋ยวจะรีบประกาศให้ทุกคนได้ฟังนะจะได้เตรียมตัวกัน Hi สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนจะพูดอะไรสักอย่างแต่ว่าลืมค่ะแป๊บนึงนะขอคิดก่อน Oh, I was just saying that for this Sunday, for the event of watching the last episode together, there will be an official announcement from Esner Entertainment saying like, and we'll tell you the agenda, the schedule that's gonna happen this Sunday. So please stay tuned and we will announce it as soon as possible so you guys have time to prepare. อ่านไม่ทันอีกแล้วค่ะแป๊บนึงนะ อ่านไม่ทัน Guys, I cannot actually, it feels so like it's actually so heartbreaking to know that it's ending right now. Like, we only have one last episode left. I can't believe it. The time actually flies so fast, and like, I cannot, I'm just not ready for it to end yet, guys, because I just love them so much. I don't want to let them go yet, but yeah. ทุกคน เดี๋ยวจะ ยังไงก็อยากจะนะอุ้ยพูดไม่รู้เหมือนกัน คือก็ทุกคนอะอยากให้มีซีรีส์ต่อไปใช่ไหมก็อย่างเงี้ยเนี่ยกำลังคิดอยู่นะคะ ใช่กำลังคิดอยู่ ยังไม่ได้ทานข้าวค่ะทุกคน ยังไม่ได้ทานข้าว แต่ว่าจะรีบหาเวลาไปทานนะคะ รีบคิดเลย <laughs> คิดอยู่คิดอยู่คิดอยู่ค่ะ Oh, someone's asked if what's my I am an ISFJ, guys. Someone actually asked it many times because, but then I forgot what my MBTI was. But then here I am an I, wait, ISFJ. Yeah, that's me. จะพยายามไปกินข้าวเร็วๆนะคะ ดังนั้นทุกคนอย่าเพิ่งฟ้องค่ะ อ่ะอ่านไม่ได้แล้วอืมแป๊บนึงนะ Hi ขอบคุณค่ะทุกคนพักผ่อนมากนะคะ ขอบคุณค่ะพักจะเนี่ยตอนนี้คือเวลาพักผ่อนทุกคน ตอนนี้คือการเหนือพักผ่อนแล้ว ตอนนี้ก็เดี๋ยวพอลงปุ๊บก็กลับไปทำงานนะคะ แต่ตอนนี้แหละคือเวลาพักผ่อนของเหนือ Someone saying that TK is mine, but TK is mine only. TK is mine only. So เฮ้ยทำไมนะ <gasps> ลงไปทานข้าวก่อน เดี๋ยวจะ1 ล้านแล้วเหรอ 1 million likes. Thank you guys, thank you.
อ่านไม่ออก อ่านไม่ใช่อ่านไม่ออก อ่านไม่ทัน Sorry guys, I can't keep up. I'm trying my best. อ๋อมีคนบอกว่าลุคที่ไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวสวยใช่ไหมคะก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่านไม่ทัน <laughs> ขอโทษนะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้กี่โมงแล้วเอ่ย อ่ะทุกคนเดี๋ยวถ้างั้นเนี่ยเหนือจะลงในอีก อ่ะ10อ่ะ9นาทีแล้วกันนะคะสัก45นะ3โมง45จะลงละ ยังไม่ได้กินข้าวค่ะ Oh, I'll be staying here for another 9 minutes. Okay, actually it's 8 now. 8 minutes. So if you guys anything to talk to me, I'll try my best to keep up with all the comments. อ่าค่ะเดี๋ยวลงแล้วทานข้าว เดี๋ยวลงแล้วจะทานข้าวค่ะ I only know two languages, which is Thai and English. Yeah. ไปกินข้าวได้แล้ว ได้ได้เดี๋ยวไปทานข้าวค่ะทุกคน เดี๋ยวสัญญาว่าเดี๋ยวลงไปแล้วจะลองไปหาอะไรทานนะคะ TK is not free yet. ใช่จบเร็วจริงๆใจหายจริงๆนะทุกคน คือตอนแรกอะที่คิดก็รู้สึกว่า เออมันก็หลาย week เนาะมัน8 week ใช่ไหม8 week ที่จะจบตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรสักพักหนึ่ง <gasps> เหลือ EP สุดท้ายแล้วอะงงมากคือเวลาผ่านไปเร็วมากเลยค่ะ ใช่ อ่านไม่ทันมีกี่ EP ก็มี8อุ้ยอะไรอะมี8 EP นะคะ <gasps> มีแมวมานวดให้ อ่านไม่ทันอืมใช่ก็จะมีการส่งตัวละครกลับแล้วนะคะ <gasps> Guys มีคนตาม reaction อีกแล้วคือไม่อยากแก้ตัวเลยแต่ว่า คือโอ้ยจริงจะพยายามปล่อยออกมาให้เร็วที่สุดนะคะ จะพยายามปล่อยออกมาให้เร็วที่สุดคืออ่านไม่ทัน Oh my god แป๊บนึงนะ โอ๊ยทุกคนอ่านไม่ทันแล้วอะ เอาเป็นว่า <gasps> น่ารักจัง ยังไม่ได้ทานข้าวค่ะ ทุกคนถามตลอดเลยว่าเนี่ยทานข้าวหรือยัง ยังไม่ได้ทานค่ะ แต่ไปจะ พยายามนะคะ อย่างที่บอกเวลาเนี่ยทำงานหรือว่าเวลาเนี่ยแบบเครียดก็จะไม่ค่อยหิวค่ะ รอ reaction EP 4ที่ทานทำทุกวันเลย <laughs> อย่าเพิ่งฟ้อง จะกินเคสัญญาเนี่ยเดี๋ยวลงปุ๊บจะไปหาอะไรทานนะคะ อ๋อมีคนถามว่าแบบถ้าซีรีส์จบแล้วจะเป็นยังไง ซีรีส์จบก็ไม่เป็นยังไงนะ พวกเราก็ยังอยู่ตรงนี้เสมอนะคะ ก็อยากจะให้ชาวเดอร์ทุกคนหรือว่าทุกๆคนก็ยังอยู่กับเราเนาะ support เราไปเรื่อยๆ เพราะว่า ครอบครัวของเรามันก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นจริงๆ ก็ต้องขอบคุณแล้วก็ happy มากๆจริงๆที่ทุกคนสนับสนุนหรือแบบ support พวกเราขนาดนี้นะคะ คือ happy มากๆ ก็ ความจริงตอนแรกก็คาดไม่ถึงสุดๆเลยนะว่าจะมีวันนี้อ่ะแต่แบบ คือถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีพวกเราจริงๆ คือต้องขอบคุณทุกคนคือให้แบบให้เครดิตทุกคนเลยนะ ที่แบบ ทำให้พวกเราทุกคน อยู่ในจุดนี้ แล้วเราก็แบบในที่สุดคือก็กลายมาเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะ เฮ้ย รอพี่เหนือไปทานนะคะ เหนือเข้าด้อมตัวเองหรือยัง ในไหนอะคะ มีในไหนบ้างอะ ถ้าจะเข้าต้องถ้าจะเข้าก็จะต้องเข้ายังไงอะคะ ตายแล้ว ตายแล้ว อ๋อ เอาเหรอเดี๋ยวจะลองไปดูนะคะ เดี๋ยวจะ โอ๊ย ขอโทษทุกคนคือพยายามจะแบบ keep up กับแบบพวกนี้นะ คือกำลังจะพยายามแบบเรียนรู้อย่างรวดเร็ว ก็จะ <laughs> อุ๊ยขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์ต่างๆ แล้วของขวัญนะคะ ขอบคุณขอบคุณจริง อ๋อมีคนถามว่าอ่านไปกี่เล่มก่อนที่จะมาขอแบบมาหยุดกับคนโปร่งควีน อ่านไป เกือบถึง10เล่มก็ได้มั้งคะ กว่าที่จะรู้สึกว่า เอ้ย ชอบแบบคลิกกับเรื่องนี้นะคะ ประมาณเกือบ10เล่มได้ทุกคนแล้วแบบจำได้เลยว่าวันนั้นน่ะเนี่ยอ่านแบบตาแฉะเลยอ่านตั้งแต่ตอนเช้า เพราะว่า แบบ คือก็อยากที่จะเจอพยายามอ่าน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 จนมาเจอคนโปรดของควีนแล้วก็แบบโอเคเรื่องนี้แหละคือเรื่องที่ ต้องโดนอะไรเงี้ย โอ้ก็สำหรับเดี๋ยวใกล้อีก3นาทีเนาะสำหรับตารางหรือว่าวันเวลาสำหรับงานในวันอาทิตย์นี้นะคะสำหรับ EP 8เนาะเดี๋ยวจะให้ทางบริษัทแสงเหนือนะคะรีบประกาศออกมานะว่า schedule เป็นยังไงนะคะก็โอเค So guys, for the event on this Sunday that we're gonna be seeing each other, I'll have Esner Entertainment to officially announce the schedule as soon as possible, probably today or tomorrow, but okay, I'll get it out as soon for you guys so you guys have time to prepare นะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนบอกสู้ๆอ่านก็อ่านหลักอ่านเยอะมากนะเนี่ยอ่านเยอะมากก่อนที่จะมาเจอคุณโปรของควีนนะคะ มีคนถามว่าอยากจะลอง free dive ไหม ทุกคนเหนือกลั้นหายใจได้ไม่เกิน 30 วิด้วยซ้ำค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้เหมาะกับการ free dive เราน่าจะเหมาะกับการที่ถือแบกแทงลงไปใต้น้ำมากกว่านะคะ โอเค anyway ก็เดี๋ยวใกล้ใกล้จะลงแล้ว2นาทีก็สำหรับใครที่ทำงานอยู่หรือว่าเรียนอยู่นะคะก็สู้ๆนะทุกคน อย่าเพิ่งโดดเรียน อย่าเพิ่งโดดงาน ยังไงก็สู้ๆเพราะว่าก็เข้าใจแหละว่าทุกอย่างมันก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะแต่ทุกคนก็ต้องมีอะไรที่ต้องทำกันเนาะเป็นหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบ ยังไงก็สู้ๆนะคะทุกคนใครที่ทำงานหรือว่าเรียนอยู่นะคะ ก็ Okay guys, I'm going down in a minute, so anyone who's working right now or you guys in class, just fighting นะคะสู้ๆ because yeah, everyone have their own things to do, so I know it's tired to do work or to go to class. It's yeah. So anyway, I hope you guys have fun, have a good day, and yeah ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวจะรีบไปทานข้าวนะคะ จะรีบไปหาข้าวทานแล้ว ก็เดี๋ยวจะลงแล้วนะคะ มีคนถามเฮ้ยมีคนถามว่าทุกคนอยากเห็นเหนือใส่กางเกงบอลใช่ไหม เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสนะ เดี๋ยววันไหนจะ OOTD ของพี่ดิดไปให้ดูนะสำหรับกางเกงบอลนะคะ Okay guys, it's time for me to go. I have to go back to work นะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเหนือจะลงแล้วนะคะ4:05แล้วทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามา เดี๋ยวจะไปทานข้าวค่ะ สัญญาไปทานข้าว สัญญาว่าจะไปทานแต่ว่าเดี๋ยวจะหาเวลาดูนะคะ So guys, I promise I'll go find something to eat after I went down. So bye. ขอบคุณนะคะที่เข้ามาอาสามทับสำหรับทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามา บ๊ายบาย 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 Thank you everyone. Bye bye guys. เจอกันนะคะ